สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinDer Podcast กันอีกครั้งนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะไปคุยกันถึงเรื่องการเงินแบบเว่อร์ๆนะคะ ไปกับเรากับ FinDer Podcast วันนี้ออมมาคนเดียวนะคะ เพราะว่าพี่ใหม่ติดธุระในอาทิตย์นี้นะคะ เลยจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังนะคะ ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ ในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ราคาเหรียญนะคะพุ่งกระฉูดทะลุกันไปถึงมูลหรือดวงจันทร์เลยทีเดียวนะคะ อยากจะมาเล่าเนี่ยคือเป็นประสบการณ์ของตัวเองเลยในการลงทุน Cryptocurrency มาตั้งแต่ปี 2017 นะคะ แล้วก็เป็น Tips นะคะจาก Crypto Twitter นะคะ ซึ่งมีกูรูมากมายเดี๋ยวเข้ามาให้ Tips ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการที่เราจะสามารถได้รับผลตอบแทนมากมายจากโลกคริปโตในขณะเดียวกันก็ป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะกับ 5 ข้อที่เป็น Tips ในวันนี้ ข้อ 1 นะคะ หลายๆท่านที่ลงทุนในโลกคริปโตเคอเรนซีอาจจะคุ้นเคยนะคะกับการที่เราสามารถล็อกตัวเหรียญเนี่ยไปกับทั้ง Exchange กับในโปรโตคอลต่างๆ เป็นต้น ถ้าเป็นไปได้นะคะ หลีกเลี่ยงการล็อกเหรียญนะคะ เพราะอะไร ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของออมเองเลยค่ะ ออมเคยซื้อ Solana นะคะ แล้วก็เอาไปไว้บน FTX Exchange นะคะ แล้วก็ล็อกมันไว้เป็นเวลานานๆเลย เพราะว่าเชื่อว่าตัวเหรียญนี้มันจะขึ้นไปนะคะ เชื่อในความมั่นคงนะคะของตัว Exchange นะคะ แต่นะคะเหตุที่เกิดขึ้นคือเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตัว FTX เนี่ยก็ล่มไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นตอนที่ทุกอย่างชุลมุนฉุกละหุกณตอนนั้นนะคะ เหรียญของออมถูกล็อกอยู่ เอาออกมาไม่ได้นะคะ จะถอนออกมาก็ไม่ได้นะคะ ติดอยู่ในนั้น ผลก็คือตัว Exchange ก็ล่มไปนะคะ เหรียญนั้นก็หายไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังต้องมาดำเนินการเพื่อเคลมกลับมาอยู่นะคะ เป็นบทเรียนนะคะว่าเรานะคะไม่ควรที่จะทิ้งเหรียญต่างๆไว้บน Exchange นะคะ โดยเฉพาะที่เราอาจจะมีความสงสัยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่ควรที่จะทิ้งไว้มากเกินไป ควรที่จะเก็บเหรียญด้วยตัวเองใน wallet ของคุณนะคะ not your key not your coin นะคะ นอกจากนี้นะคะ การล็อกเหรียญเนี่ย ถ้า exchange มันไม่ล่มไปนะ มันก็มีบทเรียนอีกอย่างหนึ่งคือ การทำกำไรของเราเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เราซื้อเหรียญเหรียญหนึ่งในราคาที่ เป็นราคาตลาดณขณะนั้น แล้วเราก็ล็อกมันไว้ ปรากฏว่าในช่วงระหว่างที่เราล็อกเหรียญไว้เนี่ย ราคามันขึ้นไปสูงมากๆเลยนะคะ อาจจะขึ้นไปถึงแสนเหรียญ ก็ว่าไปแต่ เราไม่สามารถที่จะเอาเหรียญนั้นน่ะออกมาแล้วก็ขายเพื่อทำกำไรได้ต้องรอนะคะจนถึงเวลาที่มันถูก unlock นะคะแล้วก็เลยถึงจะสามารถขายเหรียญนั้นได้ซึ่งตลาดมันอาจจะวายแล้วนะคะราคามันอาจจะตกลงมาเยอะมากๆแล้วเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อ1เลยหลีกเลี่ยงการล็อกเหรียญของคุณ ข้อ2นะคะ ควรที่จะ take profit อย่างสม่ำเสมอไม่ควรที่จะถือไว้ยาวแล้วก็ ยึดถือสิ่งที่เรียกว่า all or nothing นะคะมัน all in ไปเลยนะคะถ้ามันได้ก็ได้เยอะๆไปเลยถ้าไม่ได้มันก็อาจจะเป็นศูนย์ เราไม่ควรทำแบบนั้นเนาะเราควรที่จะ take profit นะคะเป็นระยะๆอย่างน้อยนะคะยกตัวอย่างนะคะ เหรียญเหรียญหนึ่งที่ลงทุนไปสมมุติออมลงทุนไป 0.1 ETH มันขึ้นไปถึง 0.2 0.3 ETH นะคะอาจจะ take profit นะคะอย่างน้อยเอาทุนกลับมาก่อนนะคะ 0.1 เนี่ยต้องกลับมาในกระเป๋าเราก่อนนะแล้วก็ที่เหลือเราอาจจะ let profit run แล้วก็เลือกที่จะ take profit ตามระยะเวลาที่เหมาะสมเป็นต้นนะคะ ข้อ 3 คือการหลีกเลี่ยงการถูก scam นะคะในโลกคริปโตเนี่ย scam มันเยอะมากๆเลยนะคะควรที่จะรู้จักวิธีป้องกันตัวเองนะคะวิธีง่ายๆเลยที่จะป้องกันตัวเองได้ก็คือการเช็คข้อมูลนะคะจากหลายๆแหล่งแล้วก็ทำ research เกี่ยวกับโปรเจกต์นั้นๆนั่นเองไม่ควรที่จะหลงเชื่อนะคะหากใครมาชวนนะคะควรที่อย่างน้อยนะคะเข้าไปใน Twitter แล้วก็ดูว่ามันมี Official นะคะ Twitter ของโปรเจกต์นั้นหรือเปล่าหลีกเลี่ยงนะคะการใช้ Google นะคะเวลาที่เราจะเข้าไปในเว็บไซต์นะคะเนื่องจากอะไรคะมันมีการทำ scam นะคะก็คือทำเว็บไซต์ที่หน้าตาคล้ายๆหรือว่าเหมือนนะคะกับเว็บไซต์จริงๆนะคะหรือว่าสร้าง URL ให้มันคล้ายกันมากๆนะคะจนบางครั้งถ้าเรารีบๆเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียวว่าเป็นโปรเจกต์จริงๆหรือว่าเป็น scam นะคะที่สร้างขึ้นมาเพื่อลอกเลียนโปรเจกต์นั้นๆแล้วก็หลอกเอาข้อมูลของเราเพราะฉะนั้นควรที่จะเข้าไปดูใน Twitter นะคะเข้าไปดู source อย่าง CoinGecko นะคะเวลาที่จะ interact กับ contract ต่างๆเช็คจาก source พวกนี้ก่อนนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่โดนหลอกอย่า Google นะคะเพราะว่าเป็น target ของ scam เลยทีเดียวมันอาจจะ place นะคะเว็บไซต์ URL นะคะไว้ในลำดับต้นๆแล้วบางครั้งเรารีบมากๆเนี่ยเราอาจจะเผลอไปได้ข้อ4ก็คือการที่ควรที่จะต้อง do your own research นะคะไม่ควรที่จะเชื่อใครง่ายๆเนาะไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าของโปรเจกต์เองหรือว่าจะพูดอะไรก็ตามนะคะตัวอย่างที่เจอมากับตัวเลยคือเคสของ Luna Terra นะคะในช่วงที่เหรียญมันใกล้จะล่มเนี่ยคุณโดควอนเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์บอกว่าเนี่ยเขากำลังจะ deploy capital เพิ่มขึ้นอีกนะคะให้ทุกคนใจเย็นๆไว้นะคะถือเหรียญเอาไว้นะคะหรือว่าเข้ามาเติมเงินเพิ่มนะคะเป็นต้นทั้งที่โปรเจกต์เนี่ยมันกำลังจะล่มแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อใครนะคะให้ทำ research อย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบเป็นคนดังขนาดไหนก็ตามนะคะ ทำ research นะคะแล้วก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่คุณมีนะคะจากหลายๆแหล่ง ข้อ 5 อันนี้เป็นการทำ safety ของตัว wallet ของคุณเอง เวลาที่เรานะคะเข้าไปในโลกของ DeFi มันก็จะมีการ interact กับหลายๆ contract การที่เราควรจะทำอย่างสม่ำเสมอก็คือการ revoke นะหรือว่าการยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงเหรียญใดๆของเราจากตัว smart contract นั่นเองนะคะ เราอาจจะเคยไป approve ไว้ในอดีตเนาะ ถ้าเราไม่มากด revoke เนี่ย มันก็แปลว่าเรายังให้สิทธิ์ในการเข้าถึงเหรียญของเราแก่ตัว smart contract นั้นอยู่ ก็ควรที่จะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วมันก็จะมีเครื่องมือนะคะ อย่างเช่น revoke cash นะคะ revoke.cash เดี๋ยวออมแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ด้านล่าง เพื่อที่จะเข้าไปนะคะ สามารถ revoke ตัว permission นี้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็น tips 5 ข้อสั้นๆนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ กับการที่เราจะไป bull market นะคะ ของคริปโตนะคะ bear มานาน 2-3 ปีแล้วเนาะ ก็อาจจะถึงเวลาที่จะ bull สักที แล้วก็ประกอบกับ Coin ETF ที่กำลังจะถูก approve นะคะ เป็นข่าวนะคะ ที่ต้องติดตามเลยในเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ Bitcoin halving ที่กำลังจะมานะคะ ในเดือน เมษายน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะทำกำไรนะคะ ก็ควรที่จะทำอย่างปลอดภัยนะคะ ควรมีการ take profit อย่างสม่ำเสมอ do your own research นะคะ ก่อนที่จะลงทุนใดๆ รวมทั้งปกป้องตัวเองนะคะ จาก scam นะคะ แล้วก็คอยนะคะ ที่จะมีวินัยในการเข้าไป revoke ตัว permission ที่ interact กับ smart contract ก็เป็นทิปสั้นๆนะคะสำหรับวันนี้ FinDer Podcast ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ ถ้ามี feedback เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะให้พวกเราทำข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency เนาะ ปกติเราจะไปในมุมของ Macro เรื่องของการลงทุนทั่วไปซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าท่านใดอยากให้เราเจาะลึกลงมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ